อันนี้คือขอโทษแทนน้องแล้วใช่ไหม
เขาพูดเฉยเลยเว้ย
แต่ถ้าวันไหนอยากเล่นก็มาจิ้มนะ
เสียจัดเสียจัดยอมก้มกราบแทบเท้าเลยอ่ะเสียจัด
ตีเซตีเซ โอ้โห
ไม่ในนี้ใครอยากฟังกูต่อเปล่าไอ้เหี้ยมีใครเอาเปล่าไอ้สัตว์เอาเปล่าไอ้เหี้ยใครอยากฟังเอาเปล่า ใครแอบยืนฟังเอากูต่อเปล่าไอ้เหี้ย
เลยเปล่ามีใครพูดอะไรเปล่าอย่างเงี้ยมาถามแบบใช้น้ำเสียงแบบ
ก็แบบนี้ครับทำไมครับ
ไม่มึงติดใจเฮียอะไรไปสัตว์
เอามึงเอาปะล่ะ
มึงเอาป่ะมึงเอาป่ะ
เอา
ศพกักบ้านเรา
ตัวกลาง
ไอ้ศพกักบ้านเราบนเนินนะ
เล่นบ้านเขาเล่นเอ้ยมามาเล่นฝั่งบ้านเขามาเล่นฝั่งบ้านเขามาเล่น
ควายเอ้ยโง่ชิบหาย
ดูให้มือเล่นนะ
โง่โง่ไหมล่ะ
ไปจุ่มเพื่อน
ตัวตลกไอ้ควาย
ดวนดวนดวน
แก๊งบ้านพักคนตายอ่ะ
ส่งมาส่งมา
เอาเอาส่งมาส่งเพื่อนเร็วๆวอสิบเจ็ดไหวอยู่วอสิบเจ็ดเอาเพื่อนเร็วๆวอสิบหกวอสิบหก
เอาเพื่อนเอาศพ
พี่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 วิ่ง
เลยครับออกออกออกให้เพื่อนดิ
คุยเลย ไอ้เหี้ยตัวมึงเป็นอะไรไอ้สัตว์ตัวมึงเป็นเหี้ยอะไรไอ้ควายฮะไอ้เหี้ยปิงจัดเลยดิไอ้สัตว์ไอ้เหี้ย
ไอ้โง่ไอ้โง่ไอ้โง่ไอ้ควายโง่ไอ้เหี้ยโง่
ไอ้สัตว์อย่าแผ่วอย่าแผ่วไอ้สัตว์อย่าแผ่วไอ้สัตว์อย่าแผ่วอย่าแผ่วไอ้สัตว์อย่าแผ่วอย่าแผ่วไอ้เหี้ยอย่าแผ่วมึงอย่าแผ่วไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยอย่าแผ่วไอ้สัตว์อย่าแผ่วอย่าแผ่วไอ้สัตว์บอกเลยอย่าแผ่วไอ้สัตว์เจอมึงอย่าแผ่วไอ้เหี้ย ไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยเอฟซีน้องมึงจัดไอ้สัตว์เอฟซีน้องกูเหี้ยแก๊งมึงเอฟซีน้องกูไอ้ควายไอ้เหี้ยควายเหี้ยแก๊งกาก
เสียมึงไอ้เหี้ยควาย
มึงพูดดิไอ้น้อง
เพื่อนด้วยเอาเพื่อนด้วยเพื่อนหายตี
กระจอกไอ้น้อง
ไอ้สัตว์
อย่าแผ่ว
เอาส่งมาเอาส่งมาหน่อยดิเอาส่งมาหน่อย
เป็นเหมือนลมหายใจและเป็นเหมือนออกซิเจนในจมูก
ป๊อปผมมาพี่ป๊อปพี่ป๊อปผมมาผมมา
มาบ้านเราฝั่งเนินบ้านเราฝั่งเนินมาบ้านผม
จะมาโชว์สเต็ปบราซิลนะแตงบ้านะ มาถึงศพเอาศพมาหน่อย
เฮ้ยแทนแทน
เหลือตัวเหลือสองตัวเหลือสองตัว
ชุบหายเหี้ยอะไรอีป้าอีควาย
เยอะบ้างไปเป็นตรงหลุมมาหน่อย
เพื่อนเอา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 ไปเอาเพื่อนไปเอาเพื่อน
ไม่มีมันอยู่ในเพลงมึงไม่เคยอยู่ในส่วนประสาทไอ้สัตว์เขาบอกกูอันตรายเหมือนกับคำเตือนมึงโคตรฉลาดกูสัตว์มึงพังทลาย
เพื่อนเหลือน้อยเพื่อนเหลือน้อยเพื่อนเหลือน้อยชุบหน่อยชุบหน่อยชุบหน่อยเพื่อนด้วยหายเยอะหายเยอะ
กูไม่เคยที่จะกลัวกับเขาอะพวกมึงพาที่เข้ามาแข่งนรกอะบอกกับเพื่อนให้มันพุลลับส่งมึงกลับ
เพื่อนดีมึงเอาเพื่อนดีเอาเพื่อนดีเล่นดีๆดิ
เพื่อนมึงยังไม่ครบ
ไปหมดไปหมดอย่าตาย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 ใจเย็นเพื่อนใจเย็นใจเย็น
รางวัลให้แกชดเชยชีวิตมึงจะเป็นยังไงไม่ได้เกี่ยวกับตอนตะ
มาดูมาดูมาดู
เชื่อมึงเป็นภาษาไม่ต้องเสี่ยงตามหาคาถา
เฮ้ยดูเลยคิวโลก
ดันดันไปรับไปดิไปรับไปดิ
ไป
เยอะเยอะกูเลยต้องบินออกจากหน้าผาสลาไปในมหาสมุทรไม่เชื่อว่า
เจอทะลุสองตัวนะกลับมาบ้าน
เข้าไปสองตัวรับพี่รับพี่มากลับ
มาเลยกูไหนกูไหน
เอาเพื่อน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 
ใช่ไหมโหมึงกลับมึงมึงไปรับตรงเนินมึงไปรับตรงเนินใครทำที่อะไรทิ้งเลยทิ้งเลย
ไปกลางก่อนจำหมดแล้วจำหมดแล้ว
เอาเพื่อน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  ดึงศพมันมาที่เดิมดึงศพมันมาหน้าสุดดังที่เดิม
ยี่นี่ตายมโนนะไอ้ยี่นี่ชอบตายมโนนะไอ้เหี้ย
ถือศพมันถือศพไหม
ติดมือหน่อย
มาเยี่ยมหลุมมาเยี่ยมหลุม
กลับบ้านเลยกลับบ้านเลย
มาไอ้เหี้ยหน้ากากควายเลย
บอก ให้ชูตายกูบอกให้ชู
กลับมาเย็บศพกลับมาเย็บศพเย็บศพ
กูบอกให้มึงชู
มันรับมันรับอย่าให้ถึงศพรับรับ
อะไรไม่ ควาย
หัวอะไรกันล่ะสุด
One.
She can pull up in the dinner. Winner, winner. Mama pack me stick paper. Winner, winner. She can pull up in the dinner.